กราบสวัสดี dcu แฟนทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมนะครับ วันนี้กับผมจะมาพูดถึงโปรเจกต์ dcu Chapter วัน พระเจ้าและสัตว์ประหลาด โดยเรื่องแรกก็คือ Creature Commandos Creature Commandos คือเรื่องราวของหน่วยปฏิบัติการลับที่รวบรวมเหล่ายอดมนุษย์และสัตว์ประหลาด ซึ่งว่ากันว่าคนคุมคือ Amanda Waller ผู้เคยสร้างทีม Task Force X ในหนัง The Suicide Squad ที่เราคุ้นเคยนั่นเอง ใน comic ทีมนี้จะเป็นทีมที่ต่อสู้ในยุค หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หรือก็คือยุคสงครามโลกครั้งที่สอง โดย Creature Commandos ปรากฏตัวในหนังสือครั้งแรกในชื่อ Weird War Tales เล่ม เก้าสิบสาม ในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถูกสร้างโดย เจ เอ็ม ดี แมตตี้ และ แพท โบเดลิก แต่เป็นไปได้ว่าในฉบับ dcu นั้น อาจจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากขึ้น หรือไม่ก็เป็นคนจากยุคสงครามโลก แต่ถูกแช่แข็งไว้ และก็เพิ่งถูกปลุกมาใช้นั่นเอง นักแสดงที่พากย์เสียงในเรื่องนี้ จะได้แสดงในฉบับคนแสดงด้วย ซึ่งอันนี้ยืนยันโดย James Gunn เอง
Animation, out of animation, usually having the same actor play their voice as who plays them in live action.
ในเรื่องนี้นำทีมโดยแฟรงกิลโรในบทลิกแฟกซีเนียหรือก็คือพ่อของลิกแฟกหรือก็คือตัวละครที่ใส่ชุดสีเหลืองที่โดนพีซเมเกอร์ฆ่าใน The Suicide Squad นั่นแหละ ร่วมด้วยมาเรีย บาคาโลวาในบท Princess เอเลนา ลอสโตวิก ต่อด้วยอินดิล่าวามาในบท The Bride of Frankenstein คนต่อไปโซอี้ชาวในบทนีน่ามาโชสกี้ คนต่อไปถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วย ก็คืออารันทูกดี้ อ่านยากเหลือเกิน ในบทด็อกเตอร์โพฟอรัส คนที่หก เดวิดฮาร์เบอร์ ในบทอีริกแฟรงเกนสไตน์ คนที่เจ็ด ชอนกันในบท จี ไอ Robot คนที่แปด ก็ชอนกันอีกแล้วในบทวีเซลหรือก็คือตัวละครหน้าขนที่เราเคยเห็นใน The Suicide Squad ที่ในตอนจบรอดตาย และก็คนล่าสุดที่เพิ่งประกาศได้ไม่นาน นั่นก็คืออัญญา ชาร์ลต้าในบทเซอร์ซี่ศัตรูของ Wonder Woman ใน comic เป็นตัวละครที่ไม่โด่งดังมากนัก แต่จากที่ James Gunn เคยปั้นตัวละครมากมายอย่างเช่นการเดียน ทุกคนไม่เคยรู้จักตัวละครเหล่านี้มาก่อน หรือแม้กระทั่งแฟน comic ต่างชาติก็ไม่ค่อยรู้จัก แต่ทุกคนก็คงไม่ต้องสงสัยในฝีมือแล้ว ถ้าหากดู list รายการหนังที่พี่แกทำ มันทั้งทำเงิน และก็มีคำวิจารณ์ที่ดีมากมาย อย่าไปนับ The Suicide Squad ที่ตอนนั้นเข้าในช่วงยุคโควิด ซึ่งมันก็เข้าใจได้นะ ว่าทำไมถึงไม่ค่อยทำเงิน โดยแอนิเมชัน Creature Commandos นั้น จะมีทั้งหมด เจ็ด ตอน เขียนบทโดย James Gunn ทุกตอน แอนิเมชันเรื่องนี้จัดทำโดยสตูดิโอ Bobby Pris ผู้สร้างกัปตันเลเซอร์ฮอคอาบัตดากอนรีมิก Creature Commando จะฉายในสตรีมมิ่ง Max ในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ โดยนี่จะถือเป็นน้ำจิ้มของ Chapter วัน และจะเปิดจักรวาล dcu แบบเต็มตัวก็คือเรื่องต่อไปนี้